บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเป็นธรรมชาติดี สวนกล้วยสวนข่าสวน หยังเฮานี่แหละครับ เขาก็กำลังตั้งท้องครับ งัวก็กินหญ้าครับธรรมชาติบ้านเฮา กุกไม้กุกม่วงครับ อยู่นำกัน งัวก็กินหญ้าครับ เขาก็ตั้งท้องปลายฝนต้นหนาว บรรยากาศดีครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำอยู่ไร่อยู่นา กำลังงามพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็สิเป็นหน้าหนาวหน้าฝนคือสิเบิด เขาก็งามส่ำนี่แหละครับพี่น้อง ผมยังมั่นใจอยู่ ว่าภาพในทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดี หายใจได้เต็มปากเต็มคอบ่คืออยู่ในเมืองครับ นี่ละเขาก็ได้พี่น้อง นี่ก็งัวหากินหญ้าครับ เลี้ยงได้เท่าละสองตัวเลี้ยงหลายตัวก็เอาออกมาบ่ได้ บรรยากาศดีครับ